สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ ทุกเช้าเราพบกันครับให้พระวจนะพระเจ้าเป็นกำลังของเรา เราอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบเป็น1ปีนะครับและผมเองก็รับใช้พี่น้องด้วยการที่อธิบายความเพิ่มเติมในแต่ละประเด็นของพระธรรมที่เราอ่านไปในแต่ละวันนะครับวันนี้เราอ่านในพระธรรมเอเสเคียลนะครับบทที่27นะครับ28และ29นะครับเป็นเรื่องราวเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเมืองทางตอนเหนือก็คือเมืองไทระและเมืองไซดอน ครับและบท29เองก็เป็นเรื่องของการพิพากษาอียิปต์นะครับ พี่น้องครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับในแต่ละบทแต่ละตอนนั้นมีรายละเอียดปลีกย่อยที่เราจะมาดูด้วยกันนะครับ ในเอเสเคียลบทที่27ครับเอเสเคียลได้บันทึกพระธรรมตอนนี้เป็นลักษณะบทเพลงคร่ำครวญที่คร่ำครวญถึง ความพังพินาศการล่มสลายของเมืองไทระนะครับ ผู้เผยพระวจนะเอเสเคียลใช้ เพลงคร่ำครวญที่ใช้ในการสวด ในการร้องในงานศพนะครับ เพื่อจะ เป็นลักษณะของการเสียดสี เป็นการเยาะเย้ยศัตรูของพวกเขา และเราอาจจะพบบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องในฝ่ายวิญญาณ ในความโศกเศร้าของการล่มสลายของเมืองไทระผู้เผยพระวจนะนะครับและคนยิวเอง ไม่ได้มีความเสียใจของการพินาศของเมืองไทระนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้เอเสเคียลได้มีโอกาสแสดงถึงความจริงในฝ่ายวิญญาณในบทเพลงคร่ำครวญในบทที่27นี้นะครับ เนื่องจากว่าเมืองไทระเป็นเมืองทางทะเล ซึ่งเป็นบทที่เปรียบเทียบนะครับเป็นภาพเปรียบเทียบระหว่าง ธุรกิจ เดินเรือนะครับ กับเมืองนะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่มีความสวยงามเป็นธุรกิจที่ เป็นความมั่งคั่งของเมืองนี้ สุดท้ายที่สุดนะครับนำมาสู่จุดจบและความเศร้าโศกของพ่อค้าวานิชนะครับประชาชนเมืองไทระรวมถึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการค้าของเมืองไทระนี้ ครับพี่น้องครับในบทที่27นี้ เอเสเคียลใช้คำว่าพ่อค้าและสินค้านะครับถึง21ครั้งเนื่องจากว่าเมืองไทระเป็นเมืองการค้าทางเรือนะครับเป็นเมืองท่า นะ ซึ่งอุปมาเกี่ยวกับเรือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเมืองไทระ นะครับเป็นตัวแทนเป็นภาพของ ลูกค้า นักธุรกิจนะครับพ่อค้าวานิชต่างๆรวมทั้งเครือข่ายการค้าทั้งหมดในโลกนะครับเมดิเตอร์เรเนียนในโลกโบราณนั้นนะครับ ในข้อ 1 ถึงข้อ7นะครับเป็นเรื่องของการต่อเรือขึ้นมานะครับเป็นเรื่องของการสร้างเรือขึ้นมา ซึ่งเรือนี้นะครับเป็นภาพของเมืองนะครับเป็นภาพของเมืองคือเป็นเมืองไทระ เอเสเคียลได้ใช้ภาพ ของเรือกับเมืองนั้นเป็นภาพเดียวกันซึ่ง เรือนั้นนำประโยชน์มหาศาลนะครับนำความมั่งคั่งมาสู่ในเมืองนี้ รวมทั้ง เรือนั้นยังเป็นเรือที่สวยงามครับนานาอารยประเทศต่างก็ชื่นชมความงดงามของเรือของเมืองไทระไทระเองก็มีความภูมิใจมีความภาคภูมิใจในความงดงามและความสำเร็จที่เกิดขึ้น แต่ว่าความสำเร็จนั้น นะครับ ในข้อ3เราเห็นว่าไม่ได้มีการ เล็งและก็ชี้ไปยังพระผู้สร้างนะครับซึ่งไม่ได้สรรเสริญพระเจ้าถึงความดีความงามของพระองค์เลย และวัสดุนะครับขออภัย วัสดุที่ใช้ นะครับถูกนำมาใช้ในการสร้างเรือเนี่ยเป็นพวกไม้สนซีด้านะครับเป็นไม้สนที่มาจากภูเขาเฮอร์โมนในการสร้างตัวเรือและสร้างตัวดาดฟ้า และตัวไม้สนซีด้าเองนะครับใช้ในการทำเสากระโดงเรือพี่น้องไม้สนซีด้าในปัจจุบันเนี่ยแพงมากเลยครับแต่พี่น้องครับถ้ากีตาร์ผมเห็นเนี่ยช่างทำกีตาร์ตัวหนึ่งหลายหมื่นบาทเนี่ยนะครับใช้แผ่นไม้เล็กนิดเดียวนะครับเป็นไม้สนซีด้าโอ้พี่น้องและที่นั่นเขาใช้ทำเสากระโดงเรือพี่น้องก็คิดดูนะครับว่ามันจะมีราคาค่างวดแพงขนาดไหนส่วนไม้พายใบพายนั้นนะครับตัวพายทำมาจากไม้โอ๊กนะครับจากบาชานดาดฟ้าทำมาจากไม้สนจากไซปรัสนะครับฝังด้วยงาช้างนะครับ แล้วในเรือลำนี้มีฝีพายนะครับถึง50คนฝีพายจะอยู่ด้านล่างเรือนะครับเป็นทาสที่อยู่ด้านล่างส่วนด้านบนนั้นก็จะมีลูกเรือประมาณสัก200คน คนอียิปต์ก็จัดหาผ้าลินินมาทำสำหรับทำปกเรือ นะครับแล้วก็ไซปรัสเองก็นำผ้ามาทำกันศาสตร์เราจะเห็นได้ว่าโอ้โหเรือนี้เป็นไงครับ มีความงดงามมากเป็นการเปรียบเทียบครับว่า นะ ไทระกำลังมีระบบทางการค้าที่ ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็กว้างไกล นะ แล้วก็มีความมั่งคั่งพอสมควรทีเดียว นะครับเอเสเคียลนะจงใจที่ตั้งชื่อบางประเทศนี่ที่ เป็นลูกเรือของไทระนะครับในข้อ8ถึงข้อ11เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของการควบคุมเรือ เป็นเรื่องของลูกเรือซึ่งเอเสเคียลตั้งชื่อบางประเทศนะครับที่ทำให้ไทระนั้นประสบความสำเร็จเช่นฝีพายมาจากไซดอนนะครับและอารวัต นะและก็อีก2เมืองนะครับในเมืองฟินิเซีย แล้วก็มีกาลาสีที่มีทักษะมีความเชี่ยวชาญชำนาญในด้านการเดินเรือช่างต่อเรือที่เป็นทหารผ่านศึกมาจากเกบา นะครับซึ่งเป็นเมืองชายฝั่งอีกที่หนึ่ง นะครับแล้วก็การเดินเรือนี้นะครับ พวกลูกเรือเนี่ย สามารถรักษาสภาพเรือให้อยู่ในการดูดีได้ ซึ่งอุปมาเกี่ยวกับเรื่องเรือนี้นะครับไทระเองมีกองทัพที่ว่าจ้าง ทหารจากเปอร์เซียทหารจากลีเดียพวกเอเชียไมเนอร์นะครับมาจากทิเบียคือพวกแอฟริกาเหนือนะครับพวกอาวาสคือพวกฟีนิเซีย นะครับทหารรับจ้างพวกนี้ นะครับ ก็ กินสินบาทคาดสินบนนะครับรับเงินจากไทระเพื่อทำไมครับปกป้องเมืองบริการการขนส่งป้องกันจากโจรสลัดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าพวกทหารนั้น นะครับมีความเตรียมพร้อมอย่างมากในการดูแลและเฝ้าระวังเมืองซึ่งขนาดที่ไทระเองนะครับเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งมาก นะและก็มีกองทหารรับจ้างเหล่านี้เป็นคนดูแลเนี่ยทำให้ กองทัพของเนบูคัดเนสซาร์นะครับใช้เวลานับ10ปีเลยนะครับ10ถึง15ปีในการ ที่จะ บุกทะลวงแนวป้องกันของเมืองไทระนี้นะครับ นะในข้อ12ถึงข้อ15เป็นเรื่องของการแล่นเรือทำการค้านะครับเรือ นะรัฐนาวาของไทระนี้นะ ก็ทำการค้าครับและก็เรียกว่าเป็น สินค้าที่มีชื่อเสียงมากนะครับในการทำการค้ามีธุรกิจเกี่ยวข้องทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเงินเหล็กดีบุกตะกั่ว นะครับก็นำมาจากทาราชิต ซึ่งจะอยู่ในสเปนนะครับ ทาสก็จะเอาพวกทองแดงจากกรีซจากตุรกีเข้ามา จะเอานำรถรบรถม้าเข้ามาจากตุรกีด้วยนะครับแล้วก็มีสินค้าฟุ่มเฟือยไม่ว่าจะเป็นงาช้างเป็นไม้มะเกลือ เป็นทอร์ควอสเป็นทับทิมเป็นเคอรัลเป็นไม้เป็นแล้วก็เป็นผ้าเนื้อดีนะครับจากจอร์แดน ไทระเองก็ทำธุรกิจกับคนยิวด้วยนะ คือซื้อสินค้าหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเหล้าองุ่นเป็นขนแกะเป็นลูกแกะเป็นแกะตัวผู้นะแกะเป็นแพะแล้วก็ซื้อมาจากพวกนะพวกซาอุพวกอาระเบียด้วยนะครับก็ยังเป็นพวกอะไรฮะเครื่องเทศทองคำอัญมณี นะครับ เพ่นน้ำหอมนะครับพวกเหล็กดัดพวกพรมอะไรเงี้ยก็มาจากทางเปอร์เซียด้วย โอไทระนั้นนะครับมีการค้าที่ค่อนข้างกว้างทีเดียว นะครับซึ่งเราดูจากสินค้าแล้วเนี่ย ไทระเองก็เป็น นะครับประเทศที่มีความมั่งคั่งอย่างมากที่สุดเลยนะครับ พอในบทที่26ถึง36นะครับ นี่คือเรือเริ่มจมลงแล้วครับความชื่นชมยินดีนะครับในความมั่งคั่ง กลับกลายเป็นความ นะครับ ว่างเปล่าแล้วเนื่องจากว่า นะในข้อ26บอกว่าอะไรฮะ นะพลกรรเชียงของเจ้าพาเจ้าออกไปกลางทะเลใหญ่ลมตะวันออกซัดเจ้าออกไปให้อับปางในใจกลางทะเล ทำไมฮะ โอ้โหฝีพายที่มีหลายสิบนายหลายร้อยนายที่อยู่เรือนั้นกำลังพัดออกไปทำให้จมลงครับเรือใหญ่ก็แตกลง ลมตะวันออกนั้นหมายถึงอะไรครับ ลมตะวันออกหมายถึงบาบิโลนบาบิโลนจะซัดให้อับปางลงพูดถึงการลุกลานของกองทัพบาบิโลนสินค้าล้ำค่าเรือที่สวยงามลูกเรือที่มีความสามารถล้วนแล้วแต่จมลงในทะเล นะครับ และตัวไทระเองก็รู้ถึงผลกระทบจากการที่เรือจมลงคนที่ยืนอยู่บนฝั่งก็ ร้องไห้คร่ำครวญเสียดาย นะเพราะว่า ระบบการค้าขนาดใหญ่ทั้งหมดทุกอย่าง การค้ากับเมืองใหญ่ๆสินค้าฟุ่มเฟือย สินค้าที่มีมูลค่าสูงกับพังทลายรายได้ที่เกิดขึ้นความปลอดภัยที่จะไปจ้างทหารมันก็ไม่มีแล้ว ครับ นี่นะครับในข้อ36นะครับบอกว่า พ่อค้าวานิชของชนชาติต่างๆรู้สึกว่าเรื่องของเจ้าเป็นเรื่องเหลือเชื่อเจ้ามาถึงจุดจบอันน่าสยดสยองและไม่มีเจ้าอีกต่อไปเห็นไหมครับนี่เป็นเหมือนกับว่า เป็นคำเยาะเย้ย นะ ที่ บางเช่นคนยิวนะครับอาจจะได้ยินข่าวเรื่องนี้แล้วรู้สึกยินดีกับสิ่งที่ไทระ นะครับล่มสลายลงไป ครับนั้นเราจึงเห็นได้ว่า ไม่ว่าเมืองที่จะมีความยิ่งใหญ่เพียงใด แต่เมื่อเมืองนั้นทำบาปกับพระเจ้านะครับ ไม่ว่าจะมีความมั่งคั่งสวยงามและมีกองทหารที่ยิ่งใหญ่เพียงใด เมื่อพระเจ้าตัดสินใจที่จะจมเรือนั้น นะครับไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถรั้งพระหัตถ์ของพระองค์ไว้ได้ครับ ในบทที่ 28 นี้นะครับเป็นคำพิพากษากับเมืองไทระและเมืองไซดอนเมืองไทระนั้นจะมี2ส่วนในส่วนแรกข้อ1ถึงข้อ10จะเป็นส่วนของผู้ปกครองเมืองนะครับและก็ในข้อ11ถึงข้อ19เนี่ยจะเป็นส่วนของกษัตริย์เมืองไทระ นะครับ ในข้อ1ถึงข้อ10เนี่ยประเด็นของผู้ปกครองเมืองคือมีความเย่อหยิ่งมีความจองหองนะครับความเย่อหยิ่งจองหองเนี่ยนะครับเป็นบาปที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง ผู้ปกครองเมืองคนนี้มีจิตใจที่มีความภาคภูมิใจในสติปัญญาของตนเองมีความภาคภูมิใจในความมั่งคั่งของตัวเองและเขาทั้งหลายทำให้ตัวเองนะฮะหยิ่งผยองขึ้นมายกตัวเองขึ้นเป็นราวกับเป็นเทพเจ้าพระเจ้าก็แสดงเห็นว่าเขาเป็นเพียงมนุษย์และตัวเขาเองไม่ได้มีความวิเศษวิโสอะไรเขาก็จะถูกประหารถูกฆ่าตายเหมือนกับไพร่นะครับเหมือนกับประชาชนคนทั่วไป ใน ส่วนที่2ครับข้อ11ถึงข้อ19กษัตริย์เมืองไทระซึ่งตอนนี้นะครับเราจะพบว่า พระคัมภีร์เอเสเคียลได้เปรียบเทียบกษัตริย์ไทระเหมือนกับซาตานในข้อ14ครับบอกว่าเจ้าได้รับการเจิมให้เป็นเครูบผู้พิทักษ์เรากำหนดเจ้าไว้เช่นนั้นเจ้าตั้งอยู่บน ฐานศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เหมือนกับว่า การเจิมของการเป็นกษัตริย์ของเขาเนี่ยเหมือนว่ามาจากพระเจ้าถูกไหมครับ แต่ว่าเขามีความหยิ่งผยองเป็นบาปเดียวกับซาตาน นะครับที่เย่อหยิ่งคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเหมือนพระเจ้าและสุดท้ายที่สุดพระเจ้าก็เหวี่ยงเขาออกจาก นะครับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ออกมาจาก สวนเอเดนของพระเจ้า นี่คือเป็นการอธิบายว่ากษัตริย์ของเมืองไทระ กับซาตานมีจิตใจมีความคิดคล้ายกันดังนั้น ถ้าพระเจ้าพิพากษาซาตาน พระเจ้าก็พิพากษากษัตริย์ไทระเช่นเดียวกันนะครับ ในข้อ 20 ถึงข้อ 24 ครับเป็นการพิพากษาเมืองไซดอนเมืองไซดอนเป็นคู่แข่งทางการค้าของเมือง ไทระนะครับซึ่งอยู่เหนือเข้าไปอีกประมาณสัก20 กิโล เมืองไซดอนนี้เป็นเมืองที่ เป็นเพื่อนบ้านที่คอยเป็นหนามคอยทิ่มแทงทำให้คนยิวเจ็บปวดคอยเหมือนกับคอยสาปแช่งคอยเหน็บแนมและคอยดูหมิ่นพระเจ้านะครับพระยาเวห์ของคนยิวด้วย ดังนั้น พระเจ้าจึงบอกว่าแล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือพระเจ้า นะครับแล้วการที่พระองค์ทรงพิพากษาเมืองไซดอนนี้พระองค์บอกว่าพระองค์ได้รับเกียรติสิริด้วยนะครับดังนั้นการที่ทหารนะครับกองทัพบาบิโลนเข้าไป ฆ่าฟันคนไซดอนนั้น ครับเพื่อคนไซดอนจะได้รู้ว่า นะครับพวกเขานั้นปฏิเสธพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เขาไปยอมรับพระเทียมเท็จและนี่เป็นการลงโทษของบาปของพวกเขานะครับทหารบาบิโลนฆ่าคนจำนวนมากนะครับ และพวกเขาก็รู้ว่านี่แหละครับคือพระยาเวห์นะครับองค์เจ้าชีวิตครับ ต่อมาครับในข้อ 25 26 ครับเป็นประเด็นที่ พูดถึงการกลับมานะครับการรวมตัวและการรวมกันในอนาคต ซึ่งการเป็นการกลับมาจากบาบิโลนหลังจาก70 ปีไปแล้วนะครับ ดังนั้นพระเจ้าพระองค์ทรงเลือกคนของพระองค์ได้กลับมานะครับ ภายใต้การนำของเศรุบบาเบลเอสราและเนหามี แต่ประชาชนเองก็ไม่ได้อยู่อย่างปลอดภัยจริงๆนะครับ ถึงแม้พวกเขาได้ตั้งชนชาติใหม่ดังนั้นพระสัญญาพระเจ้าจะสำเร็จต่อเมื่อ พระคริสต์ จะเสด็จมาตั้งอาณาจักรของพระองค์นะครับแล้วประชาชนที่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์จะอาศัยอยู่ด้วยกัน นะครับเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความเชื่อเดียวกันพระวิญญาณองค์เดียวกันอย่างกลมเกลียวอย่างแน่นแฟ้นและนั่นแหละครับมีความปลอดภัยอย่างแท้จริงในอาณาจักรของพระเมสสิยาครับ ในบทที่ 29 นะครับ เป็นการพิพากษาอียิปต์ ทั้งกษัตริย์เฮเซคียาเยโฮยาคีนและกษัตริย์เศเดคียาต่างไปขอความช่วยเหลือ ไปพึ่งพาอียิปต์แทนที่จะพึ่งพาพระเจ้าผู้เผยพระวจนะพระเจ้าต่างก็จะทำไมฮะ บอกว่าอย่าไปพึ่งพาพวกเขาให้พึ่งพาพระเจ้าแต่เขาไม่ฟังครับดังนั้นอียิปต์ก็ต้องถูกพิพากษาโทษไปด้วยอียิปต์เป็นประเทศที่มีอารยธรรมมีสิ่งล้ำค่านะครับมีทรัพยากรเยอะมีกองทัพทางการทหารที่ เกรียงไกรนะครับแต่ว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ชั่วร้ายกราบไหว้รูปเคารพมีเทพเจ้า นะครับแล้วก็มีระบบทาสด้วย พระเจ้าพระองค์ทรงกล่าวโทษอียิปต์เพราะบาปนี้นะครับเขาทารุณกรรมทาสกราบไหว้รูปเคารพหยิ่งผยองคิดว่าทุกอย่างนั้นมาจากเทพเจ้าของเขาอียิปต์มีความภาคภูมิใจในแม่น้ำไนล์เป็นอย่างมากเพราะเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ นะครับ แม่น้ำไนล์นั้นเป็นแม่น้ำที่ให้ชีวิตเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านทะเลทรายแต่อียิปต์กลับ ประกาศว่า แม่น้ำไนล์เป็นของข้าข้าสร้างมันขึ้นมา ใครเป็นคนสร้างแม่น้ำ พระเจ้าใช่ไหม อียิปต์กับหยิ่งผยองยะโสคิดว่าเทพเจ้าของตัวเองเป็นผู้สร้างแม่น้ำนี้ เขาไม่รู้เลยว่า พระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงสร้างเป็นผู้สร้างแม่น้ำเป็นผู้สร้างแม่น้ำทุกสาย ดังนั้นบาปแห่งความเย่อหยิ่งนี้เป็นเหตุทำให้อียิปต์เองต้องถูกพิพากษาโทษครับ พี่น้องครับพวกเราก็เหมือนกันนะครับอย่าคิดว่าทุกอย่างที่เราทุ่มเทไปนั้นไม่ว่าเป็นคริสตจักรอย่าไปบอกว่าคริสตจักรของเรานะครับเป็นคริสตจักรของพระเจ้าอย่าอ้างตัวเราว่าเรายิ่งใหญ่ นะครับทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้าเหมือนกับคนที่อียิปต์อ้างเราควรประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าถวายพระเกียรติของพระแด่พระองค์นะครับเพราะสิ่งที่เราทำเสมอสิ่งที่เรามีอยู่เป็นของพระเจ้าสิ่งที่เราทำอยู่เพื่อพระเจ้าที่เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระนามของพระองค์จะรับพระเกียรติอาเมนไหมครับพี่น้อง นะฮะ นั้น ในข้อ13ถึงข้อ16นะครับเป็นช่วง40ปีที่ระบุอย่างเจาะจงว่ากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์นั้นได้โจมตีอียิปต์ครับแล้วก็กวาดต้อนเชลยของอียิปต์เป็นจำนวนมากไปเป็น เชลยที่บาบิโลนครับแล้วหลายคนเอาตัวรอดนะครับและต่อมาอีกประมาณสัก33ปีกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียนะครับก็กรีธาทัพมานะครับทำสงครามกับบาบิโลน แล้วปรากฏว่ากษัตริย์ไซรัสนั้นได้รับชัยชนะแล้วก็ปลดปล่อยเชลยเหล่านี้กลับไปที่บ้านหากนับเวลารวมตัวกันแล้วนะครับการเดินทางนะครับทั้งไปทั้งกลับเนี่ยนะครับก็เป็นเวลาน่าจะประมาณ40ปีเหมือนที่พระธรรมตอนนี้ได้กล่าวดังนั้นอียิปต์เองนะครับไม่สามารถกลับมาเป็นมหาอำนาจของโลกได้อีกเลย ครับ ต่อมาครับข้อ17 18ครับเอเสเคียลได้พยากรณ์ตอนนี้เป็นการพยากรณ์ครั้งสุดท้ายของเอเสเคียลนะครับว่า เนบูคัดเนสซาร์นั้นได้พิชิตไทระแล้วนะครับหลังจากสูญเสียทรัพยากรอย่างมากในการที่ ล้อมไทระไว้เป็นเวลานับ 15 ปีด้วยกัน นะครับดังนั้นเนบูคัดเนสซาร์จึงยกกองทัพลงใต้เพื่อปราบอียิปต์ก่อนเพื่อชดเชยกับกองกำลังที่สูญเสียไปในการยึดไทระนะครับเอเสเคียลได้ใส่คำพยากรณ์ตอนนี้ไว้เพื่อบรรยายว่าใครเป็นผู้นำการพิพากษามาสู่อียิปต์ พระเจ้าพระองค์ทรงใช้เนบูคัดเนสซาร์นะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้าย นะครับเป็นเครื่องมือในการพิพากษาไทระยูดาห์ นะครับไซดอนและอียิปต์ด้วยซึ่งล้วนเป็นชนชาติที่ชั่วร้าย นะครับแต่ว่า ตอนหลัง บาบิโลนเนบูคัดเนสซาร์เอง ก็ไม่ยอมรับว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังพระเจ้าเป็นผู้ช่วยเขามีชัยชนะ นะครับสุดท้ายพระเจ้าก็ทรงพิพากษาโทษบาบิโลนด้วยเช่นเดียวกันครับนี่คือบทสรุปครับของพระธรรมเอเสเคียลบทที่27 28และ29ครับพี่น้องที่รักครับวันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ